สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับ จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อแนวทางเลข อ่าลาวพัฒนาของพอบางพี่ครับ เลขวิ่งเลขเด่นเดินดีเด้อครับพี่น้องครับเดินดีครับเขาฟอร์มแล้วครับผม เลขพองวดว่างหันกะ ให้วิ่งหรือว่าเด่นสองกับห้ากับ เข้าหาเนาะพี่น้องครับผมเข้าห้าครับผมครับแต่ว่าเลขจับคู่พอกะ ก็เกือบเพื่อกันพี่น้องเนาะเกือบแตกสามตัวครับผม เอาเมื่อวันที่ ยี่สิบ สองครับผมยี่สิบสองพฤษภาคมครับมาตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลาวพัฒนาครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับเลขลาวพัฒนากับพอบางพี่ครับนำเชียร์พารวยกะขอ ขอบพระคุณพอบางพี่ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลข อ่าพอบางพี่กันเลยครับ พ่อครับ
ฮัลโหล
ครับ
ครับ
นำเชียร์พารวยสวัสดีพอบางพี่ครับผม
ครับครับ
ครับ ตอนนี้อยู่ที่ทำงานบ่ครับพ่อ
แม่นแม่นมื้อนี้พ่วงกะ
โค้งกะ
พ่วงกะว่า
ครับ อากาศเป็นยังไงครับผม
โอ้ยฮ้อนครับมันก็เป็นสั่นเนอะ
เขาเจ้าว่ามื้ออื่นฝนสิตกสิตกบ่น้อ
เป็นมืดแน่พ่อเราฟังแต่แต่ข่าวไอ้นายกเลยยังพ่อเราปวดประสาทไปหมด
<laughs> ครับ <laughs> เอาครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นจัดการกันเรียบร้อยกันครับผม ครับ เอาเลขเล่าวกะ ถือว่า เดินดีนะพ่อเนาะตัววิ่งกับมาอยู่
จังไหนมันพอมานั่งมึงงี้ว่าพอจะให้หาแปดไปเมืองแต่แต่มันแถวรางมีสามตัวในตัวนี้ถึง
ครับ มีแต่หาเก่าครับผม
แม่มันมันข้ามไป
อ๋อครับ
มันมีหาเจ็ดแล้วก็หาหาเก้าขึ้นเลยไหม
ครับ
มันขาดไปหาแต่เรามีแปดหางนะ
เลข สามตัวก็เกือบแตกครับผม เฉียดไปครับ
แล้วก็แล้วก็เป็นอะไรนะ
ก็ถือว่าเลขเด่นพอกับมาอยู่ครับผม หลังจากที่ อ่าสองงวดหลุดครับ
แม่นงวดนี้ยังบ่เข้างวดนี้เลยมันเป็นตะกินยาก
อ๋อครับ
เลขมันสิไปอันนึงสูตรสูตรหนึ่งเป็นแปดกับหก สูตรหนึ่งเป็นเก้ากับสอง
บ่ชนบ่พอ
แบบ บ่ส้นงวดแต่ว่ามันก็งวดนึงบ่ส้นหรอกพอหาดึงใส่กันเรางวดนี้พ่อก็เลยโซตัวเก้าตัวเก้าสองนี่นะ เอาเก้ากับสองเป็นตัวเด่นนี่นะ
อ๋อครับผม งวดวันที่ยี่สิบสองครับ เด่น
เดือนเดือนเก้าก็สอง
เก้ากับสองครับผม
อันแปดโลขาบ้านที่ได้อยู่นั่งวันนี้ เอาจับเลยเนาะ
อ๋อครับ
แต่ตัวเด่นตัวเน้นเน้นเก้าเด้อ
ครับผมเน้นเก้าครับ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าหก
เก้าหก
โอ้ยแม่นบ่แม่นบ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อว่านี่ก่อนพ่อว่าเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกบ่
ครับผม
แม่นพ่อมาหลอกไปฟ้องใหม่แต่นี่พ่อเลยงง บ้านนี้เอาไอ้รักสองกับสองห้า
สองห้าครับผม
สองหก
สองหก
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองแปด
สองแปด
เอามากันไปหกศูนย์กับหกสาม
กันหกศูนย์กับหกสามครับผม ครับ
เอามากันเลยบางกายส่วนลอง เอา ไอ้ห้าเก้าสี่ไปจักอันเนี่ย
ห้าเก้าสี่ครับผม เลขสามตัว
แล้วก็มา แล้วก็มาเอาเจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้าครับ
สองอันนี้ละทำนี้ละ
โอ้พอเน้นเก่าด้วยครับผม
กันโต้ว่าได้เน้นไหนไปนะ
ยังเลยครับผม
เจ็ดสิบเป็นเน้น เก้าหกเก้าห้า
ครับผมเก้าหกเก้าห้า
แล้วก็มา สองหกสองห้า
สองหกสองห้าครับผม
เอาตามนะครับว่าหลายตัวก็เล่นตามที่พ่อเน้นก็ได้สมัครน้ำพอ
ครับ นี่นะครับพี่น้องเนาะ
อืมแต่ค่อย
เด็กเด่นพอเดินดีครับผม วันจันทร์นี่ต้องมีให้เห็นครับผมตามสูตรเก้ากับสองครับ เลขอัน สามตัวนี่ก็ มอกมักทั้งสองชุดเลยเนาะพอ
ๆแมนแมน
ห้าเก้าสี่ เจ็ดเก้าห้าครับผม ครับกลับด้วยครับ นี่แหละครับผมเลขของพ่อบางพีเปรียบเทียบหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ครับผมเปรียบเทียบกัน ครับ เมื่อวานหันกับมายี่ครับพี่น้องเนาะหา
เมืองเมืองเตสันเดา
ครับผม
เอกมันเล่นยากยากก็เหมือนบ่คือแต่ก่อน
อันเลขเด่นกับกับกลับไปกลับมาอยู่นะพ่อเนาะ
แต่มันเป็นที่ว่ามันเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็เป่ามันบ่ต่อเนี่ย
บน แปด กับเก่า ครับ
ตามแต่ก่อนไม่ได้เข้าหาว่าหัวจะหลุดจะหนึ่งยังเขายังว่าใครเนี่ยนะ
ครับผม
ถึงว่าเขาสิจับหลายตัวเนี่ยมันก็ยังมีตัวเน้นให้เพิ่นนั่นบ่ล่ะ
ครับ
เพื่อเป็นจังได๋พวกมึงเนี่ยบ่คือเก่าเด้เรื่องมึงเฮ็ดงานอะไรกับมึงบ่คือเก่า
นี่
แต่ตอนนี้ต้นกันต้นกันก็เข้าง่าย
ครับ ลองเบิ่งครับผมงวดนี้ครับ
ที่เพิ่นระวังเอาค่อยๆมึงเอา
ครับ เอาลูกหัน เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ผ้ารวยกับสิรบกวนพอบางพี่สำนีเด้อครับผม
ครับครับครับ
ครับขอบพระคุณพอครับผม
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนากับนี่ก็ เป็นอีกสำนักหนึ่งเด้อครับผมที่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ต้องเกาะติดไว้ครับก็คือ เลขเด่นเลขวิ่งเดินดีครับผม งวดนี้เพิ่นให้ เก้ากับสองครับพี่น้องเก้ากับสองเน้นเก้าครับเน้นหลักเก้าครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี มักดูดกะลองพิจารณาเบิงเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์ครับผมว่าเก้านี่สิเด่นบ่ครับผมแต่ว่าพอพี่นี่ให้เก้าเด่นครับ จับสองตัว เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ครับ ขีดเส้นใต้เก้าห้าครับผมแล้วก็ มาสองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดครับผมขีดเส้นใต้ อ่า สองห้า สองหกครับผมเก้าห้าแล้วก็เก้าหกเลยครับพี่น้อง อ่า แถวละสองคู่ครับผมครับ แล้วก็มาที่เลขกัน หกศูนย์กับหกสามครับผมครับกันไว้ครับพี่น้องเนาะ เลขกันพอก็ เดินดีครับพี่น้องเนาะบางครั้งก็เข่าอยู่ด้วยครับผม แล้วก็มาที่เลขสามตัวครับเลขสามตัวพ่อบางพี ครับ ห้าเก้าสี่เจ็ดเก้าห้าครับผม นี่แหละครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภนำกัน เลขลาวพัฒนาพ่อบางพีงวดวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมครับ ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับที่ เขามารับชมรับฟังครับกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยครับผมให้ได้โชคได้ลาภนำกันเด้อครับพี่น้องครับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง ยี่สิบสองพฤษภาคมหกสิบหกครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ